สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้พี่สกู๊ป Godzilla กับไคจูในจักรวาลภาพยนตร์ชุด Godzilla นั่นเองนะครับ คราวนี้ก็มาเริ่มสู่ยุคมิเลเนียมแล้วนะครับ ก็ยุคมิเลเนียมเนี่ยจะเป็นหนังยุค Godzilla ที่ต่างจากยุคอื่นพอสมควรเพราะว่าในหลายภาค Godzilla มันจะไม่เชื่อมต่อกันเลยคือแบบทำภาคนี้มาภาคใหม่รีเมคอีกแล้วคือเหมือนทำใหม่ไปเรื่อยยกเว้นภาคไอ้ Against Mecha Godzilla หรือภาคคิริวนะครับภาคนั้นจะต่อกัน ก็เราจะมาเริ่มไคจูตัวแรกกันเลยครับไคจูตัวแรกในยุคมิเลเนียมนั่นคือตัว Orga นั่นเองนะครับแต่ ก่อนที่ผมจะเล่าตัว Orga ผมจะเล่าร่างต้นของมันก่อนจริงๆไม่เชิงร่างต้นหรอก นั่นคือตัวมิเลเนียนนะครับมิเลเนียนส์ ซึ่งเป็น UFO ที่มีหนวดแมงกะพรุนนั่นแหละ ซึ่งตัวมิเลเนียนส์เนี่ยเป็น สิ่งมีชีวิตเป็นยานต่างดาวสิ่งมีชีวิตที่หนึ่งปรากฏตัวครั้งแรกใน Godzilla ภาค 1999 หรือ Godzilla 2000 นั่นเองนะครับ มันมีความสูง 40 เมตร ซึ่งชื่อ Millennials เนี่ย มันก็เอามาจากยุคมิเลเนียมของหนัง Godzilla แหละตั้งง่ายๆเลย แต่ในหนังไม่มีใครเรียกมันว่ามิเลเนียมเลยสักครั้งเลยนะ ซึ่งในหนังมันระบุว่าไอสิ่งเนี่ยมันเป็นวางแผนจะสร้างอาณาจักรของมันบนโลกนี้ โดยใช้เวลาเหมือนสร้างเป็นพันร้อยปีฝังตัวอยู่ใต้ทะเลนะครับ ซึ่งนิสัยของเจ้าตัวมิเลเนียนเนี่ยก็ นั่นแหละมันฝังตัวอยู่บนโลกแล้วก็เหมือนคอยรวบรวมข้อมูลทางเทคโนโลยีทั้งต่างจากโลกเนี่ยโดยผ่านกระแสจิตนะครับ และแน่นอนเก็บข้อมูลชีวภาพของตัว Godzilla ด้วยซึ่งเขาเรียกว่า Godzilla's Organizer G1 นะครับ และดูเหมือนมันไม่ค่อยอยากจะต่อสู้จริงๆเท่าไหร่ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะครับสังเกตว่ามันบินอย่างเดียว บินเก็บข้อมูลนะครับซึ่งมันก็อันตรายดีแหละ แม้กระทั่งตอนมันกลายร่างเป็นตัว Orga เนี่ยก็เห็นชัดว่ามันไม่ค่อยอยากจะสู้กับตัว Godzilla เท่าไหร่จนกว่ามันจะถึงเวลาคับขันคือแบบหนีไม่ได้แล้วสู้แล้วกันแบบนั้นนะครับ ทักษะของตัว มิเลเนียนนะครับในฐานะ Orga เนี่ยมิเลเนียนมีความแข็งแกร่งทางกายภาพและมีความสามารถในการยิงลำแสง คล้ายกับยานอวกาศยิงบีมแล้วก็มีความสามารถในการดูดซึม DNA จากฝ่ายตรงข้ามโดยการกัดนะครับ และตอนมันเป็นรูปร่างแบบ UFO เนี่ยมิเลเนียนก็แบบสามารถปล่อยกระแสจิตในการแบบเหมือนแฮ็กข้อมูลเทคโนโลยีทั้งหมด รวมทั้งคอมพิวเตอร์ข้อมูลการสื่อสารต่างๆเพื่อมาเป็นข้อมูลรวบรวมข้อมูลนะครับ ก็ทักษะมันก็ประมาณนี้แหละตัวมิเลเนียนไม่มีอะไรมากเพราะต่อมามันก็กลายพันธุ์เป็นตัว Orga นั่นเองนะครับ ซึ่ง Orga เนี่ยรูปร่างมันจะค่อนข้างแปลกๆอะเอาจริงอะตอนผมเห็นครั้งแรกผมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เพราะว่า มันเหมือนผิดรูปรูปร่างมันดูบิดเบี้ยวอะ แม้มันจะเป็นไม่จริง Orga นะว่าเป็นตัวโคลนของ Godzilla นะแต่รูปร่างมันไม่เหมือนเลยไง ซึ่ง มันเกิดจากการดูดซึมและการกลายพันธุ์ที่มาจาก DNA ของตัว Godzilla นะครับซึ่งออกตัว Orga เนี่ยก็จะมีหลังโค้งหลังค่อมแล้วก็จะ รูปร่างทรงสี่เหลี่ยมนะครับมีมือ2มือขนาดยักษ์นะครับมีนิ้ว3นิ้วค่อนข้างอ้วน และผิวของตัว Orga ค่อนข้างเนื้อมันจะจ้ำๆไม่ค่อยสม่ำเสมอมันจะแบบเหมือนและพอ Orga เริ่มดูด DNA ของตัว Godzilla มากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มกลายพันธุ์ให้เหมือนมากขึ้นเช่นมีครีบหลังโผล่มาสีม่วงนะครับ และตัวละครมนุษย์ในภาคนั้นน่ะก็จะบอกว่าถ้าเกิดสมมติ Orga ดูดซับ DNA ของ Godzilla ได้มากพอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นร่างโคลนของตัว Godzilla ได้สมบูรณ์แบบแต่นั่นแหละไม่ทันอ่ะตายก่อน ลักษณะนิสัยของตัว Orga นะครับดูเหมือน Orga เนี่ยจะมีลักษณะส่วนใหญ่ก็เหมือนกับกลุ่มยุคเหมือนตัวมิเลเนียมที่เป็นยานเก่าๆแหละก็คือ สู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างเนี่ยก็คือสติปัญญาของมันเหมือนเป้าหมายการต่อสู้มันจะเปลี่ยนไปนะครับอย่างตอนมิเลเนียตอนมันเป็นร่างมิเลเนียมก็คือการแฮ็กข้อมูลของโลกใช่ไหม แต่พอมันกลายเป็น Orga ดูเหมือนเป้าหมายของมันเนี่ยต้องการจะดูดกลืน DNA ของ Godzilla อย่างสมบูรณ์เลยคือมันต้องการเป็น Godzilla เลยไง ก็คือเหมือนเปลี่ยนเป้าหมายเฉยเลย ซึ่งแต่ว่ามันพลาดมากๆครับตอนที่มันตั้งใจจะดูดกลืน Godzilla ไปทั้งตัวแล้วก็โดนบื้ม ตู้มแหลกเลย แล้วความสามารถมันก็ยิงลำแสงบีมได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เอาจริงมันก็ไม่มีอะไรมากแหละ จุดกำเนิดของตัว Orga ครับ Orga เดิมทีเนี่ยเป็นกลุ่มมิเลนอลนะครับเอเลี่ยนที่มีปัญหาในการลงจอดบนมหาสมุทรโลกนะครับ และเหมือนมันเป็นจุดอ่อนพวกเหล่าชนเผ่าไอ้พวกเอเลี่ยนเนี่ยไม่สามารถรับแสงอาทิตย์ได้มันก็เลยฝังตัว อยู่ใต้ทะเลลึกนะครับและเปลี่ยนร่างกายของมันให้กลายเป็นชีวมวลเหมือนชีวมิติมาแบบเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นนะครับแล้วก็ฝังตัวอยู่เฉยๆเป็นเวลาหลายพันปี แล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยการโดนรบกวนนั่นแหละ และมันก็พอมันตื่นขึ้นมามันก็ต้องหาวัตถุทางพันธุกรรมเพื่อให้มันเปลี่ยนรูปทรงเหมือนเปลี่ยนรูปร่างไปตามสิ่งมีชีวิตนั้นคือมันต้องการตามหาสิ่งมีชีวิตที่แบบทรงพลังสมบูรณ์แบบและปรับตัวกับชั้นบรรยากาศของโลกได้ ซึ่งนั่นแหละมันพบคือ Godzilla และมันคิดว่าไอ้ตัว Godzilla เนี่ยเหมาะที่จะใช้ยึดครองโลกประชิดโลก ซึ่งก็เอา DNA ของมันเนี่ยไอ้ Organizer G1 เนี่ย ซึ่งเป็นเซลล์ของมันเนี่ยทำให้เป็นเซลล์เหมือนมีพลังไร้ขีดจำกัดเนี่ยเอามาใช้ให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอมิเลเนียนไม่สามารถควบคุมคุณสมบัติ DNA ของ Godzilla ได้แต่ได้กลายพันธุ์เป็นกลายเป็นตัว Orga คือเหมือนกลายเป็น Godzilla ที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็เราจะดูทักษะโดยรวมของตัว Orga กันนะครับ Orga นั้นก็ สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เพราะตอนนี้มันได้ DNA ของ Godzilla มาแล้วและยังสามารถควบคุม UFO ได้จากระยะไกลได้อีกนะครับ และกรงเล็บยักษ์ของมันก็สามารถใช้ต่อสู้ระยะประชิดได้ แล้วก็มีอาวุธเดิมคือปืนใหญ่ที่ลำแสงปืนใหญ่ลำแสงตรงไหล่ที่ยิงได้เหมือนเดิม และเนื่องจากมันมี DNA Godzilla มาแล้วไอ้ Godzilla Organizer G1 เนี่ยมันก็มีความสามารถ Godzilla บางส่วนมาด้วยอย่างเช่นการรักษาตัวเอง แล้วก็ดูดความสามารถต่อมาของมันก็คือดูดซับอย่างที่บอกคือตอนมันดูด Godzilla แหละคือมันจะดูดซับ DNA ผ่านการกัดได้ และปากของมันก็สามารถถอดขากรรไกรแบบงูตอนที่มันจะกิน Godzilla ทั้งตัวลงไปครับมันน่าเกลียดมาก ก็จบไปแล้วสำหรับตัว Orga มันสั้นๆไม่ค่อยมีอะไรมากและอย่างหนึ่งเป็นไคจูที่ผมไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่เพราะว่าเอาจริงไง ในเรื่องอ่ะที่ผมชอบก็คือผมชอบตัว Godzilla ดีไซน์ตัว Godzilla มิเรโกจิที่ออกมาเท่แค่นั้นแหละ ซึ่งในยุคมิเลเนียมอ่ะ หนังก็ชุด Godzilla ไอ้ภาคนี้กับภาคต่อมาเปิดตัวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเมกากิลุสเป็นตัวแมงปอยักษ์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ Channel ผมมี Fanpage YouTube นะครับเผื่อใครอยากถามอะไรมาถามใน Fanpage ได้ใน YouTube ผมไม่สะดวกตอบเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ